โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ณเลขที่ 78 หมู่ 12 ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีดร.ทัศนี สิงหวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีความพร้อมในแต่ละประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปี ปี 2563 ถึง 2565 ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องต่อสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า จัดการศึกษาเพื่อสร้างโอกาส และพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนโยบายระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน คือ ร่วมส่งเสริมทักษะการดำรงชีวิต คุ้มครอง ป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนให้มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนดีมีคุณธรรม ซึ่งดำเนินการกับนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อพัฒนาสู่ความเป็นคนดี มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามวิถีพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี คู่มือสถานศึกษาปลอดภัย และคู่มือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน แผนการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะทำงานโดยมีการกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน วิเคราะห์สภาพปัญหา และบริบทของโรงเรียนจากข้อมูลสารสนเทศ เช่น ประเภทของเด็กด้อยโอกาส ข้อมูลการคัดกรองนักเรียน หรือความเสี่ยงอันจะก่อให้เกิดอันตรายต่อนักเรียน ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบนวัตกรรม RPG 53 นำมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามองค์ประกอบ 5 ขั้นตอนดังนี้ R ย่อมาจาก Regard หมายถึงการเอาใจใส่นักเรียนทุกคน ให้ความสำคัญกับนักเรียนอย่างเท่าเทียม ประกอบด้วย ขั้นตอนที่ 1 การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ขั้นตอนที่ 2 การคัดกรองนักเรียน โดยจัดนักเรียนเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา G ย่อมาจาก Good Person หมายถึง การพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม ประกอบด้วย ขั้นตอนที่ 3 การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน การพัฒนานักเรียนกลุ่มพิเศษและกลุ่มปกติ ด้วยโครงการที่หลากหลาย เช่น โครงการพัฒนาทักษะการดำรงชีวิต และดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านศิลปะ ดนตรีและกีฬา โครงการความเป็นเลิศทางวิชาการ เป็นต้น P ย่อมาจาก Protect หมายถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนสำหรับกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา ประกอบด้วย ขั้นตอนที่ 4 การป้องกันและแก้ไขปัญหา ซึ่งความเสี่ยงและปัญหาที่พบคือ หนีเรียน ชู้สาว ทะเลาะวิวาท และยาเสพติด โรงเรียนได้บริหารจัดการความเสี่ยงและแก้ไขปัญหาด้วยโครงการดังนี้ โครงการ To be Number One โครงการ Young Club To be Freshie To be Number One โครงการวัยใสหัวใจ To be โครงการใครติดยายกมือขึ้น To be Number One Teen Dancer Sign เยาวชนเก่งและดี To be Number One Idol โครงการการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นอกจากนี้แล้ว ในปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนได้รับคัดเลือก เป็นพื้นที่รับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be Number One ในโอกาสทรงเสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ชมรม To be Number One โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนคร ขั้นตอนที่ 5 การส่งต่อ ซึ่งการส่งต่อนักเรียนแบ่งเป็น 2 ขั้นตอน 1. การส่งต่อภายในโรงเรียน มีการดำเนินการโดยปัญหาที่ครูที่ปรึกษาสามารถแก้ไขได้ เช่น การหนีเรียน การทะเลาะวิวาท ชู้สาว ครูจะดำเนินการอย่างเต็มความสามารถ หากปัญหาใดเกินความสามารถของครู จะดำเนินการส่งต่อไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตามสภาพปัญหาของนักเรียน เช่น งานกิจการนักเรียน ครูแนะแนว 2. ขั้นตอนการส่งต่อภายนอก จากการดำเนินการในขั้นตอนที่ 1 หากนักเรียนมีปัญหารุนแรงเกินกว่ากระบวนการขั้นตอนภายในโรงเรียน เช่น ปัญหายาเสพติด โรงเรียนจะส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญ หรือแพทย์เฉพาะทางตามสภาพปัญหานั้นๆ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ยึดรูปแบบนวัตกรรม RPG 53 ซึ่งนำเทคนิค 5 ใจ 3 พลัง มาใช้ในการทำงานทุกขั้นตอน เพื่อให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคน ให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ส่งผลให้ในระยะเวลา 3 ปี นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหาลดลงอย่างเป็นรูปธรรม นักเรียนกลุ่มปกติได้พัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ นอกจากนี้แล้ว โรงเรียนยังได้มีการติดตามเฝ้าระวังความเสี่ยงด้านสุขภาพจิต จากการคัดกรองข้อมูลเบื้องต้น โดยใช้แอปพลิเคชัน Mental Health Check Up ในการคัดกรอง และการใช้แอปพลิเคชัน MOE Safety Center เป็นระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา แบ่งเป็น 2 ส่วน 1. เครือข่ายภายในโรงเรียน คณะกรรมการอำนวยการ ประกอบด้วย ผู้อำนวยการและกลุ่มบริหารงานโรงเรียน คณะกรรมการประสานงาน ประกอบด้วย งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานแนะแนว และหัวหน้าระดับชั้น คณะกรรมการดำเนินงาน ประกอบด้วย ครูที่ปรึกษา ครูประจำชั้น ครูประจำหอพัก และยังมีการสร้างกลุ่มไลน์ครูประจำหอพัก 18 หอพัก กลุ่มไลน์ครูประจำชั้น 24 ห้องเรียน เพื่อติดต่อประสานงาน รายงาน และแจ้งเหตุอันจะก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับนักเรียน นอกจากนั้นจัดให้มีทีมผู้ให้ความร่วมมือภายในโรงเรียน ได้แก่ คณะกรรมการสภานักเรียน ชมรม To be Number One 2. เครือข่ายภายนอกโรงเรียน มีภาคีเครือข่ายที่พร้อมให้ความร่วมมือกับโรงเรียน ประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านภูเพก สถานีตำรวจภูธรพรรณานิคม เทศบาลตำบลนาหัวบ่อ วิทยาลัยการอาชีพพรรณานิคม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร บ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองคาย To be Number One จังหวัดสกลนคร และวัดพระธาตุภูเพก จากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ส่งผลให้งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีความเข้มแข็งเชิงประจักษ์อย่างชัดเจน ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ผู้บริหารและครูทุกคนได้รับการพัฒนาโดยมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการด้านจิตวิทยาสำหรับเด็ก เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างทักษะชีวิต ส่งผลให้ครูทุกคนทำหน้าที่ครูที่ปรึกษา ครูหอพัก ด้วยจิตวิญญาณความเป็นพ่อครูแม่ครู ดูแลลูกๆตลอด 24 ชั่วโมงได้อย่างดีเยี่ยม และมีการนิเทศกำกับติดตาม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยการนิเทศหอนอน นิเทศชั้นเรียน นิเทศกำกับติดตามงานเวรยาม งานความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการประเมินสรุปผลการดำเนินโครงการ กิจกรรมต่างๆ ของงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ทุกโครงการทุกกิจกรรม จากนั้นนำผลการนิเทศ การประเมินสรุปโครงการกิจกรรม มาใช้พัฒนาปรับปรุงงานให้ดียิ่งขึ้น ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ โดยมีกระบวนการทำงานตามรูปแบบนวัตกรรม RPG 53 ส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา มีจำนวนลดลง ในปีการศึกษา 2563 ลดลงเป็นร้อยละ 26.3 ในปีการศึกษา 2564 ลดลงเป็นร้อยละ 21.6 และในปีการศึกษา 2565 ลดลงเป็นร้อยละ 9.45 อัตราการไม่จบหลักสูตรตามเวลาที่กำหนดไม่มี หรือคิดเป็นร้อยละ 0 ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่น ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เกียรติยศชื่อเสียงที่นักเรียนและโรงเรียนได้รับมีดังนี้ ด้านวิชาการ รางวัลผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ตดีเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่มีผลคะแนนรวมทุกวิชาเป็นอันดับที่ 1 ในกลุ่มโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ ประจำปีการศึกษา 2565 จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ด้านดนตรี 1. รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโปงลาง ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 2. รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดดนตรีประเภทดุริยางค์เครื่องเป่าลม ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ด้านคุณธรรมและอื่นๆ 1. นางสาวธัญชนกบุพศิริ ได้รับรางวัลพระราชทานในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2564 จากกระทรวงศึกษาธิการ 2. นางสาวทศวรรณเวชศาสตร์ ตัวแทนเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ 12 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2565 3. นางสาวชนัญชิดาทิพย์ศรี ได้เข้าร่วมค่ายพัฒนา To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ 27 วันที่ 16 ถึง 21 ตุลาคม 2565 ณ เดอะไพน์รีสอร์ท จังหวัดปทุมธานี 4. รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ผลงานที่เกิดกับโรงเรียน 1. รางวัลบรรณศาสตร์สมโภชการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ดีเด่น ปี 2563 จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2. รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว ปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปี 2565 เป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน งานครูนั้นจัดเป็นงานสำคัญ เพราะเท่ากับเป็นการสร้างคนให้เป็นคนโดยสมบูรณ์ เยาวชนในปัจจุบันเป็นเยาวชนที่อุดมไปด้วยพลังกาย พลังใจ และพลังอยากรู้ อยากเห็น อยากเปลี่ยนแปลง หากเขาได้รับการอบรมกล่อมเกลาที่ถูกทาง เขาเหล่านั้นจะเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมือง ส่งเสริมให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งยั่งยืน พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการประสานมิตร 13 พฤศจิกายน 2516